หลังจากเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์เรือรบไทยยิงเตือนเรือกัมพูชาด้วยกระสุนส่องแสง หลังพยายามรุกล้ำน่านน้ำไทยบริเวณใต้เกาะกูดจนเรือของกัมพูชาต้องล่าถอยออกไปนอกฝั่งทะเลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ต่อมากองทัพเรือเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าว เป็นการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแผนเพื่อรักษาความมั่นคง และป้องกันการกระทำที่อาจกระทบต่อความปลอดภัยในพื้นที่ทางทะเลของไทย โดยเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนและกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัด ต่อมาเมื่อวันเสาร์กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เปิดเผยว่าหลังจากนี้โดยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เข้าควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายฝั่งจันทบุรีและตราดโดยเบ็ดเสร็จ และอยู่ระหว่างการทำให้ที่มั่นแข็งแรง ได้เจรจากับภูมิภาคทหารที่ 3 ของกัมพูชา เพื่อให้ดำเนินการรื้อทำลายเขื่อนดักตะกอนบริเวณบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ตรงหลักกิโลเมตรที่ 73 ที่ฝ่ายกัมพูชาทำยื่นลงไปในทะเล ซึ่งเขื่อนดักตะกอนดังกล่าว จะทำให้ทางฝั่งกัมพูชามีพื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเลเพิ่มขึ้น และอาจทำให้กระแสน้ำทำลายพื้นที่ของหน่วยนาวิกโยธิน 182 มีการกัดเซาะของน้ำทะเลบริเวณริมตลิ่ง ซึ่งทางฝ่ายกัมพูชาได้ยอมรับข้อเสนอดังกล่าว และได้ดำเนินการรื้อทำลายเขื่อนดักตะกอนดังกล่าวทันทีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของวันเสาร์จนกว่าจะแล้วเสร็จ ซึ่งหากฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับข้อเสนอทำตาม ทางฝ่ายไทยจะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงบริเวณสะพานเกาะกง รายงานข่าวระบุด้วยว่าหน่วยนาวิกโยธินตราดยังคงตรึงกำลังในพื้นที่โดยเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวตลอดแนว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการก่อสร้างซ้ำหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ที่อาจกระทบต่ออธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศไทยในอนาคต ล่าสุดเพจวาสนาหนานุ่วมนักข่าวสายทหารได้โพสต์ข้อมูลพลเรือตรีกรจักรยศสารรองโฆษกกองทัพเรือได้กล่าวชี้แจงเกี่ยวกับเขื่อนกันคลื่นที่หลักเขต 73 บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดว่าตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องปัจจุบันที่เราใช้อ้างอิงในเรื่องของการแบ่งเขตแดนทางทะเลเราใช้อนุสัญญาเจนีวากฎหมายทะเลปีค.ศ. 1982 ในมาตรา 11 ระบุว่าสิ่งปลูกสร้างถาวรที่อยู่ด้านนอกสุดเชื่อมต่อและแยกไม่ได้ไปจากระบบท่าเรือให้ถือว่าเป็นชายฝั่งทะเลได้ และสามารถใช้เป็นจุดอ้างอิงใช้แบ่งทะเลอาณาเขตทางทะเลคือเขตอธิปไตยทางทะเลของรัฐชายฝั่ง กัมพูชาสร้างเขื่อนกันคลื่นปี 2540 เมื่อเริ่มสร้างเราก็เข้าใจว่าเป็นเขื่อนกันคลื่นต่อมาสร้างโครงสร้างบางส่วนเป็นท่าเรือกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดจึงมีการทักท้วงไปยังผู้สร้างซึ่งเป็นเอกชนและมีรีสอร์ทอยู่ด้วยการก่อสร้างเสร็จเมื่อมิถุนายน 2541 เราขอให้ยุติการก่อสร้าง โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นท่าเรือ ซึ่งทางกัมพูชาโดยเอกชนก็ยุติ แต่ยังดำเนินการในส่วนที่เป็นเขื่อนกันคลื่น โดยสถานะของเขื่อนกันคลื่นไม่สามารถเรียกได้ว่าเขตของฝั่งทะเลที่จะนำมาใช้อ้างอิงในการแบ่งทะเลอาณาเขตระหว่างประเทศได้ ในปีเดียวกันกองทัพเรือก็ได้แจ้งให้กับกระทรวงการต่างประเทศทำหนังสือทักท้วงไปยังกัมพูชา และกัมพูชาก็มีหนังสือตอบโต้กลับมาว่าการสร้างเขื่อนกั้นน้ำไม่ได้ล้ำเขตแดนไทย และไม่มีส่วนใดจะแบ่งทะเลอาณาเขตหรือไหล่ทวีปหรือเขตเศรษฐกิจเฉพาะได้ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ทำหนังสือประท้วงอีกรอบในปี 2541 จากนั้นปี 2564 ก็ทำหนังสือทักท้วงไปอีกครั้ง การที่เราดำเนินการเช่นนี้เป็นการป้องกัน ถ้ากัมพูชานำเรื่องนี้ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เราถือว่าได้คัดค้านโต้แย้งในสิ่งที่กัมพูชาดำเนินการเป็นหลักฐานสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย พลเรือตรีกรจักรกล่าวอีกว่าแม้ปัจจุบันสถานะเขื่อนกันคลื่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชายฝั่งที่ใช้ในการแบ่งเขตทะเลอาณาเขตได้ แต่ผลกระทบที่ปรากฏในปัจจุบันทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนแปลง และเป็นไปได้ว่าทับถมตะกอนฝ่ายกัมพูชากัดเซาะชายฝั่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงบ้านหาดเล็กจังหวัดตราด เรื่องนี้กองทัพเรือแจ้งข้อห่วงใยมาตลอด แต่สถานะปัจจุบันยังไม่ได้มีผลกระทบโดยตรง ความมั่นคงทางทหาร เราจะใช้กำลังทางทหารเข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้โดยตรงอย่างไม่เหมาะสม จึงใช้กระบวนการประท้วงมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นหากเรามองในฐานะปัจจุบัน การที่กัมพูชาเปิดช่องบริเวณนั้นต้องไปตรวจสอบอีกครั้งว่าในเชิงของอุทกศาสตร์จะทำให้กระบวนการกระแสน้ำการทับถมตะกอนการกัดเซาะชายฝั่งลดลงไปหรือไม่ เราควรจะดำเนินการอย่างใดต่อไป เพราะปัจจุบันเขามีฝ่ายเริ่มกระทำก่อน กองทัพเรือไม่ได้ยื่นข้อเสนอหรือข่มขู่ให้กัมพูชารื้อถอนเขื่อนกันคลื่น กองทัพเรือจะติดตามอย่างใกล้ชิด หากผลปฏิบัติการไม่เป็นไปตามความต้องการจะดำเนินการในขั้นต่อไป หากตรวจสอบพบว่ายังไม่เพียงพอและไม่สอดคล้อง เราก็จะดำเนินการต่อไปตามกระบวนการที่เหมาะสม ซึ่งต้องดำเนินการจากเบาไปหาหนัก ปัจจุบันแม้จะเป็นเขื่อนกันคลื่นก็จริง ในสถานะไม่กระทบโดยตรงต่อการแบ่งทะเลอาณาเขตหรือไหล่ทวีป เขตเศรษฐกิจจำเพาะในอนาคตต่อไป ส่วนจะมีผลกระทบทางยุทธศาสตร์อย่างใดนั้น น่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งเขตทะเลอาณาเขต หรือไหล่ทวีปในอนาคต ต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งว่าเขื่อนกันคลื่นไม่ได้ล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยไทย หากล้ำก็ต้องให้กัมพูชาทำลายทิ้ง ส่วนที่ล้ำไปให้หมดจากเขตอธิปไตยของไทย ทั้งนี้วาสนาได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ควรทำลายทิ้ง ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขมรอาจจะสร้างต่อเติม เพราะมีเจตนาที่จะเพิ่มเขตแดนทางบก หวังผลให้มีผลต่อเส้นเขตแดนทางทะเลตั้งแต่ต้น ที่สำคัญชายหาดฝั่งไทยเว้าหายไปทุกวันทุกวัน เซาะกร่อนดินแดนไทยปล่อยให้ยืดเยื้อมากว่า 20 ปี ประท้วงไป2 ครั้งเพื่อให้เป็นหลักฐานไว้แค่นี้ แต่เขมรก็ไม่ยอมรื้อ ชายหาดบ้านเราเว้าหายไปทุกวันทุกวันเขมรควรต้องทำให้ชายหาดกลับมาเหมือนเดิม แค่เจาะช่องน้ำไหลผ่านไม่เพียงพอ